ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ฮานอยมัดรวมของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชค วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยพิเศษวิ่งรูด สาม กับ หนึ่ง เจาะ สามสี่ สามแปด หนึ่งสี่ และ หนึ่งแปด ชุด สาม ตัว แปดสามหก และ แปดหนึ่งหก แนวทางฮานอยปกติและ วี ไอ พี วิ่งรูด แปด กับ สอง เจาะ แปดสาม แปดสี่ สองสาม สองสี่ ชุด สาม ตัว สี่แปดเจ็ด และ สี่สองเจ็ด ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์สมพงษ์เปิดโชค เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ